ธีจีบสาวให้ได้ผลด้วย เก้า เคล็ดลับสุดเจ๋งพิชิตใจสาวขั้นหนึ่ง สร้างความประทับใจแรกพบทักทายและเริ่มบทสนทนาง่ายอย่าวางมาดเยอะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเตรียมมุกตลกสักเล็กน้อยไว้สำหรับผ่อนคลายวิธีนี้จะทำให้ฝ่ายหญิงกล้าคุยและเปิดใจให้คุณมากขึ้นสอง ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นอย่าเอาแต่ถามเรื่องราวของฝ่ายหญิงเพียงอย่างเดียวควรเล่าเรื่องน่าสนใจของตัวเองให้เธอฟังบ้างค่อยๆทำความรู้จักกันไปทีละเล็กทีละน้อยจะทำให้สนิทสนมกันได้เร็วขึ้นสาม อย่ากดดันตัวเองผู้ชายส่วนใหญ่จึงเกิดความกดดันในตัวเองแล้วมักจะทำอะไรผิดพลาดจนได้ให้คิดซะว่าเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทและทำตัวสบายสบายสี่ ความพยายามคืออาวุธลับชั้นดีอย่าแสดงความหมดหวังตัดพ้อหรือพูดว่ายอมแพ้เด็ดขาดเพราะมันจะทำให้คุณดูอ่อนแอเป็นคนไม่เอาไหนซึ่งผู้หญิงทุกคนไม่ต้องการเห็นและอาจตีตัวออกห่างจากคุณได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั้นห้า อย่าเร่งรัดมากเกินไปอย่าการเร่งรัดเรื่องสถานะจะทำให้ฝ่ายหญิงเกิดความรำคาญและอึดอัดทุกอย่างควรอยู่บนความพอดีหก เข้าหาคนรอบข้างของอีกฝ่ายพยายามเข้าหาหรือทำความรู้จักเพื่อนสนิทหรือครอบครัวของเธอความรู้สึกของคนรอบข้างก็มีผลต่อการตัดสินใจของอีกฝ่ายหญิงเจ็ด ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆสิ่งที่จะทำให้พวกผู้หญิงประทับใจได้คือการพูดถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยการใส่ใจเธอคือสิ่งที่ต้องทำเพราะคุณกำลังแสดงให้เห็นว่าคุณพิเศษกว่าคนอื่นแปด สร้างความประทับใจแสดงความเป็นผู้นำและความเป็นสุภาพบุรุษในตัวคุณออกมา การให้เกียรติผู้หญิงถือของให้เป็นคนนำเวลาข้ามถนนจะทำให้ผู้หญิงประทับใจและยิ่งชอบคุณเก้า ให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่าคำพูดการกระทำที่มีผลต่อความเชื่อใจมากกว่าคำพูดแสดงออกมาให้เธอเห็นและทำอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ผู้หญิงมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวคุณแอดขออวยพรผู้ชายทุกท่านให้สมหวังนะคะ ชอบกดถูกใจด้วยกันด้วยนะคะ